พยากรณ์อากาศประจำวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และก่อนจะไปรับชมกันนะครับ อยากจะขอกำลังใจเล็กๆน้อยๆจากคุณผู้ชม ช่วยกดไลค์และ Subscribe ติดตาม Channel ว่ากันว่าไว้ด้วยนะครับ เมื่อพร้อมแล้วเราไปรับชมกันเลยครับ อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุย และแบ่งปันข่าวสารสภาพอากาศในแต่ละจังหวัดที่คุณผู้ชมอาศัยอยู่กันด้วยนะครับ ลักษณะอากาศทั่วไป พยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า คลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกได้เคลื่อนผ่านภาคเหนือเข้าปกคลุมทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ในขณะที่มีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นจากอ่าวไทยและทะเลจีนใต้เข้ามาปกคลุมทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ทำให้บริเวณประเทศไทยตอนบนมีพายุฝนฟ้าคะนองและมีลมกระโชกแรงกับมีลูกเห็บตกในบางพื้นที่ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จึงขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากพายุฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงที่จะเกิดขึ้นไว้ด้วยนะครับ โดยหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่และป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงรวมถึงระวังอันตรายจากฟ้าผ่า ส่วนเกษตรกรควรเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตรไว้ด้วยนะครับ โดยภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีอากาศหนาวเย็นและอุณหภูมิจะลดลง สี่ถึงหก องศาเซลเซียส ส่วนภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลจะมีอุณหภูมิลดลง สองถึงสี่ องศาเซลเซียส และสำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่ได้พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ ขณะนี้ได้มีกำลังอ่อน ทำให้ภาคใต้มีฝนตกบางแห่งในระยะนี้ พยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทยตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาของวันนี้ถึง หกนาฬิกาวันพรุ่งนี้ ภาคเหนือมีอากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิจะลดลง สองถึงสี่ องศาเซลเซียส กับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่และมีลมกระโชกแรง ส่วนมากบริเวณจังหวัดพิษณุโลก พิจิตร และเพชรบูรณ์ โดยจะมีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบ องศาถึง สิบเก้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบสาม องศาถึง สามสิบ องศาเซลเซียส บริเวณยอดดอยมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สาม องศาถึง สิบ องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่โดยมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่งและมีลมกระโชกแรง และในบางพื้นที่อาจจะมีลูกเห็บตก ส่วนมากบริเวณจังหวัดเลยหนองคายบึงกาฬหนองบัวลำพูอุดรธานีสกลนครนครพนมชัยภูมิขอนแก่นกาฬสินธุ์มุกดาหารมหาสารคาม ร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานี โดยจะมีอุณหภูมิต่ำสุด อยู่ที่ สิบสาม องศาถึง ยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ องศาถึง สามสิบสอง องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูมีอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ แปด องศาถึง สิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางมีอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ และมีลมกระโชกแรงในบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ลพบุรีสระบุรีอ่างทองสิงห์บุรี และพระนครศรีอยุธยา โดยจะมีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบเก้า องศาถึง ยี่สิบสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบแปด องศาถึง สามสิบ องศาเซลเซียส ลมใต้ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงในบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและตราด โดยจะมีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด องศาถึง ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบเอ็ด องศาถึง สามสิบสอง องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งจะมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีเมฆเป็นบางส่วนกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์และชุมพร โดยจะมีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด องศาถึง ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบเก้า องศาถึง สามสิบสอง องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตร ห่างฝั่งจะมีคลื่นสูงมากกว่าหนึ่งเมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีเมฆเป็นบางส่วน กับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดพังงา ภูเก็ต และกระบี่ โดยจะมีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสอง องศาถึง ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสอง องศาถึง สามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งจะมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงในบางแห่ง โดยจะมีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสอง องศาถึง ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบเอ็ด องศาถึง สามสิบสอง องศาเซลเซียส ลมใต้ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ออกประกาศวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา ห้านาฬิกา เป็นไงกันบ้างครับ ถูกใจกันหรือเปล่า ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ติดตาม Channel ว่ากันว่าด้วยนะครับ ถ้าหากใครอยากให้ทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับเรื่องอะไร ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยไว้ที่ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ แล้วถ้าเกิดผิดพลาดประการใด ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ว่ากันว่า Channel คนไทย สาระแปลกใหม่แบบจัดเต็ม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ